สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มากินข้าวจ้า กินข้าวปุ้นซาวนำกันจ้า มันยกสูงไม่ได้พี่น้องเนี่ยตำตำเนี่ย ไปจะยกถาดให้เจ้าเอานี่วางที่ อืมมันจึงเห็นอันนี้วะ อืม มาเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้นซาวนำกันจ้า ใส่อันนี้ก่อน ใส่น้ำปลาแดกก่อนพี่น้อง ตักใส่เลย ตักใส่ลงไปเลย เอาพอประมาณก่อนมันจะเค็ม เฮาบ่ฮู้เฮาบ่ฮู้ว่ามันจะเค็มบ่ พอเฮาปรุงแล้วให้มันเค็มเข้าไว้ อันนี้กับพริกผงพริกป่นจ้ะ ใส่พริกป่นเยอะแก้ว เยอะแก้วบ่เอาเผ็ดหลายดอกจ้ะมื้อนั้นข่อยเผ็ดหลายข่อยสิตายปวดท้อง อืม ซ้ำนี่พอ มันเป็นพริกอันนั้นแหม่พี่น้องเป็นพริกกะเหรี่ยงแหม่ เผ็ด นี่อีกกระจาดนึงเด้อพี่น้องเด้อขนมเส้น น้ำข่อย สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มากินเสนอข้าวปุ้นซาวจ้าพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวข่อยยกอันนี้ยกหลายมันสิบ่เฮียมันสิเฮียกับผักลวกจ้า แล้วก็ไข่ต้ม เด้อเนี่ย ข้าวปุ้นซาวจ้า ทายหลายมันจะ กระดกกระโด เอาจานมาให้แม่ลูกนึงไม่เอาจาน เอาจานมาหยิบไอ้นี่ข้าวปุ้นสาว ข่อยว่าบ่เผ็ดที่ไหนได้ข่อยใส่พริกเยอะอีกแล้ว เอออาจารย์มาลองไงมันจะดีดใส่ตา มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกันแล้วแหละ กินเอ แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า อาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะอีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานด้นนั่นเห็นไหม นี่ อืมอืม ผักลวก ข่อยไปให้ได้ปอกไข่เลย อืม เอาพริกแจ่วข่อยมาหวาน เอาพริกแจ่วใส่สักหน่อยก่อน แล้วก็กินกะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำอยู่ไหนกะหล่ำ กะหล่ำปีกะลีป่ำ อืม อืม อร่อย ต้นหอม ผักคะน้าพี่น้อง คะน้าลวก อืม อืม อร่อยจ้ะ อร่อย กระจาดหนึ่งเลย กระจาดหนึ่ง มาพริกแจ่วใส่ด้วย นี่ราดแจ่วใส่ อืม ราดแจ่วบนกับน้ำปลาไอ้น้ำปลาร้าซาวจ้ะพี่น้อง อืม อืม เลิศ อืม
อะไร
อืม
คิดว่าแม่เรียก
อร่อยมาก มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม คือมากินในถาดที่ไหนวะเนี่ย มันจะดีดใส่ตา อืมแต่ยามันดีดใส่ตาคอย ว่ะเส้นเพราะว่า เห็นป่ะ อืม อร่อยมาก ผักคะน้า อืม ไข่ต้ม ไข่ต้มค่อยไปได้กินไข่ต้ม ฝ้าวกินไข่ต้มให้หมูเจ้า อืม อืมบายเด้อ